สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกแนวคิดใหม่ๆทางฟิสิกส์นะคะ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องพื้นฐานมากๆ แต่ก็ยังลึกลับอยู่เสมอ นั่นก็คือเวลากับแรงโน้มถ่วงค่ะ สองเรื่องนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ตั้งแต่ยุคกาลิเลโอ นิวตันมาจนถึงไอน์สไตน์ก็พยายามทำความเข้าใจกันมาตลอดเลยนะคะ
ครับผมเป็นโจทย์ใหญ่จริง
แต่วันนี้เรามีมุมมองใหม่ที่เอ่อน่าสนใจมากๆ จากงานวิจัยล่าสุดเลยนะคะ ที่เสนอว่า หรือจริง ๆ แล้วเวลาอาจจะมีตัวตนจับต้องได้ มากกว่าที่เราคิด มีอนุภาคอะไรบางอย่าง อยู่เบื้องหลัง
ๆ ใช่ครับ เป็นสมมติฐานที่เสนออนุภาคใหม่ขึ้นมาเลยเรียกว่า time on time ions หรือชื่อเต็มๆก็คือ field อนุภาคของเวลา Field Particle of Time เอฟ พี ที คือเขามองว่ามันมีคุณสมบัติกึ่งกึ่งอนุภาค กึ่งกึ่งสนาม แล้วอนุภาคพวกเนี้ยมันแทรกซึมรวมอยู่กับอวกาศ กลายเป็นกาลและอวกาศที่เรารู้จักกันนี่แหละครับ
อ๋อ คือรวมอวกาศกับเวลาเข้าด้วยกันผ่านเจ้า Time On นี่เอง แล้วมันทำงานยังไงคะ ให้เกิดเป็นเวลาที่เรารับรู้กันได้
เออ แนวคิดนี้เขาเสนอว่านะครับ Time on เนี่ย ปกติมันเคลื่อนที่เร็วเท่าแสงเลยในสุญญากาศ
ค่ะ เท่าแสงเลย
ใช่ครับ แต่พอผ่านสสารหรือบริเวณที่มีความหนาแน่นสูงๆ มันจะช้าลง ทีนี้ไอ้จังหวะที่มันเคลื่อนที่ผ่านสสารเนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เกิดเวลาอ้างอิง reference time ของสสารก้อนนั้นขึ้นมา
เวลาอ้างอิงเหมือนเป็นนาฬิกาประจำตัวของสิ่งนั้นๆหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นเหมือนจังหวะเวลาภายในของมันเอง และที่น่าสนใจคือ พอมันสอดคล้องกับทฤษฎีสัมพัทธภาพยังไงคะ
ยังไงคะ
ก็คือพอสสารเคลื่อนที่เร็วขึ้น เวลาอ้างอิงที่ว่าเนี่ยมันจะเดินช้าลง หรือที่เรียกว่า time dilation นะครับ พอคำนวณตามกรอบของ time on ผลมันออกมาตรงกับที่ไอน์สไตน์ทำนายไว้เป๊ะเลย
โห ตรงกันพอดีเลย น่าทึ่งนะคะ ทีนี้ขอขยับไปที่เรื่องพลังงานกับมวลสารหน่อยค่ะ สมการอมตะ E เท่ากับ เอ็ม ซี square เนี่ย แนวคิด Time on เข้ามาอธิบายตรงนี้ได้ไหมคะ
ช่วยให้เห็นภาพอีกมุมหนึ่งครับ คืองานวิจัยนี้เขาจัดรูปสมการพลังงานใหม่ ก็บอกว่าพลังงานรวมของวัตถุเนี่ยมันมีสองส่วนหลักๆส่วนแรกคือพลังงานที่มาจากมวลนิ่งของวัตถุเอง
ค่ะ สองส่วน
หรือ เอ็ม ซี square อันนี้เป็นเหมือนพลังงานศักย์ค่ามันคงที่ไม่เกี่ยวกับความเร็ว
อือฮึ
กับอีกส่วนคือพลังงานที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ ซึ่งตามแนวคิดนี้ก็คือพลังงานของ time on ที่วัตถุมีปฏิสัมพันธ์ด้วยตอนเคลื่อนที่ เรียกว่าพลังงานจลน์สัมพัทธภาพ คำนวณได้เป็นแกมมาลบหนึ่ง เอ็ม ซี square ครับผม
แกมมาตัวนี้คือ Lorentz factor ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวแกมมาหรือ Lorentz factor เนี่ยมันขึ้นกับความเร็ว ยิ่งวัตถุเข้าใกล้ความเร็วแสง ค่าแกมมามันจะยิ่งสูงขึ้นมากๆ แบบมหาศาลเลยทำให้พลังงานจลน์ส่วนหลังเนี่ยมันพุ่งเข้าใกล้อนันต์ไปด้วย นี่อาจจะเป็นคำอธิบายว่าทำไมเวลาเราเร่งอนุภาคให้เร็วมากๆใกล้แสง ถึงต้องใช้พลังงานเยอะมาก
อ๋อ ไม่ใช่เพราะมวลมันเพิ่มเป็นอนันต์
ๆ ใช่ครับ อาจจะไม่ใช่เพราะมวลเป็นอนันต์ แต่เป็นเพราะเราต้องใส่พลังงานเข้าไปสู้กับพลังงานต้านจาก Time on ที่มันมีปฏิสัมพันธ์ด้วยมากขึ้นเรื่อยๆ ต่างหาก
พอเห็นภาพเลยค่ะ เข้าใจว่าพลังงานที่เพิ่มพรวดพราดเนี่ยมาจากปฏิสัมพันธ์กับ Time on นี่เอง เออแล้วเรื่องแรงโน้มถ่วงล่ะคะ ปกติเราจะนึกถึงความโค้งของกาลอวกาศตามแบบไอน์สไตน์
ครับ แนวคิด Time on ก็เสนออีกมุมมองหนึ่งเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงเหมือนกัน คือเขาบอกว่าแรงโน้มถ่วงอาจจะไม่ได้เกิดจากความโค้งโดยตรง แต่เกิดจาก Time on นี่แหละ ที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวกลาง
ตัวกลาง
ครับ เป็นตัวกลางในการถ่ายเทพลังงานระหว่างมวลต่างๆ แต่เน้นว่าเป็นพลังงานส่วนที่เป็นพลังงานจลน์สัมพัทธภาพนะครับไอการแลกเปลี่ยนพลังงานผ่าน Time on ในกาลอวกาศเนี่ย มันทำให้เกิดเป็นแรงดึงดูดระหว่างมวลขึ้นมา
โห ไอเดียต่างไปเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วพอลองคำนวณดูเนี่ย กลไกนี้มันให้ผลสอดคล้องกับกฎแรงโน้มถ่วงของนิวตันได้ คือแรงแปรผกผันกับระยะทางยกกำลังสอง
อ๋อ เข้ากันได้กับกฎเดิม
ใช่ครับ แต่ที่มันเอ่อท้าทายกว่านั้นคือ มันบอกเป็นนัยว่าค่า G หรือค่าคงที่แรงโน้มถ่วงสากลที่เราเรียนกันมาว่ามันคงที่เป๊ะๆเนี่ย
ค่ะ ค่า G
ครับ มันอาจจะไม่คงที่จริง ๆ ก็ได้ คือมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ตามความเร็วสัมพัทธ์ของวัตถุ ผ่านตัวคูณ Lorentz factor ตัวเดิมนั่นแหละครับ
อะไรนะคะ G ไม่คงที่เหรอคะ อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะ
ใช่ครับ ถ้าเป็นจริงนี่คือ พลิกความเข้าใจเรื่องแรงโน้มถ่วงไปเลย
แล้วแล้วแบบนี้มันหมายความว่ายังไงคะ อย่างบริเวณที่แรงโน้มถ่วงสูงๆ อย่างใกล้ดาวฤกษ์ใกล้หลุมดำ จะมีไทออนอัดแน่นกว่าปกติ แล้วก็เลยทำให้เวลาตรงนั้นเดินช้าลงแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือคำอธิบายปรากฏการณ์ gravitational time dilation หรือเวลาเดินช้าในสนามโน้มถ่วง ในมุมมองของ time on ก็คือบริเวณรอบๆ วัตถุมวลมากๆ เนี่ย time on มันจะมาสะสมตัวกันหนาแน่นกว่าปกติทำให้การเคลื่อนที่ของ time on ในบริเวณนั้นมันช้าลง พอ time on เคลื่อนที่ช้าลง เวลาอ้างอิงของทุกอย่างที่อยู่ในสนามโน้มถ่วงนั้น ก็เลยเดินช้าลงตามไปด้วยครับ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ
ดังนั้นโดยสรุปก็คือกาลอวกาศมี สี่ มิติ สาม มิติเป็นพื้นที่ อีกมิติคือเวลา ซึ่งมิติที่ สี่ ที่เป็นเวลานี้แหละ เกิดจาก time on ที่แทรกซึมอยู่ในพื้นที่ พอสสารเคลื่อนที่ผ่าน มันก็เกิดปฏิสัมพันธ์กัน เกิดเป็นเวลาอย่างที่เราสัมผัสได้ขึ้นมา
ฟังดูเป็นแนวคิดที่ทั้งน่าทึ่งแล้วก็ท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเรามากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับเวลาและแรงโน้มถ่วง
ครับผม
แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังเป็นแค่สมมุติฐานที่ต้องรอการพิสูจน์ต่อไปใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ยังเป็นแค่ทฤษฎีที่เสนอขึ้นมา ยังต้องมีการตรวจสอบ ทดลอง พิสูจน์กันอีกเยอะครับ ผู้วิจัยเองเขาก็เสนอแนวทางการทดลองไว้นะครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น การใช้นาฬิกาอะตอมที่มันแม่นยำมากๆมากๆเนี่ยมาเทียบกันในสภาพแวดล้อมที่ต่างกันสุดๆ ไปเลย เช่น เทียบระหว่างอุณหภูมิห้องปกติกับในที่เย็นจัดมากๆ หรือเทียบระหว่างบนพื้นโลกกับใต้ดินลึกๆ เพื่อจะดูว่า เอ๊ะ มันมีความแตกต่างของการเดินของเวลาอย่างที่ทฤษฎี Time On นี้ทำนายไว้จริงหรือเปล่า
อ๋อ วัดความแตกต่างของเวลาในสภาวะต่าง
ใช่ครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการคาดการณ์เชื่อมโยงไปถึงเรื่องอื่น ๆ ด้วย เช่น ไทมอนอาจจะเกี่ยวข้องกับอนุภาคแปลก ๆ ที่เรียกว่า exotic particles หรืออาจจะเกี่ยวกับสนามแม่เหล็กเข้มข้นมาก ๆ รอบ ๆ หลุมดำอะไรพวกนี้ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมกันต่อ
ค่ะ ฟังดูมีอะไรให้ค้นหาต่อยอดได้อีกเยอะเลยนะคะ แล้วแล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรเหรอคะ ถ้าให้เราลองคิดตามคำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้ก็คือ ถ้าเวลาที่เราสัมผัสอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันเกิดจากปฏิสัมพันธ์ทางกายภาพจริง ๆ ของอนุภาคไทมอน ความเข้าใจเรื่องอดีต ปัจจุบัน อนาคตของเรา มันจะเปลี่ยนไปไหมคะ หรือเปลี่ยนไปอย่างไร
นั่นแหละครับ คือคำถามใหญ่จริง ๆ ที่ยังไม่มีใครตอบได้ชัดเจน เป็นความท้าทายที่รอคำตอบจากการไขความลับของเอกภพ และก็เป็นความน่าตื่นเต้นของการค้นคว้าทางฟิสิกส์ต่อไปครับ